ที่อายุ 4 เดือนคุณแม่ก็เลยจะเจอว่าลูกกินนมลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด หรือเวลาที่กินก็คือรีบๆกินอ่ะกินเสร็จปุ๊บนะคะได้ยินเสียงอะไรคือคายไม่เอาแล้วไม่ได้ดูดต่ออะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณแม่ค่ะรู้สึกกังวลว่าลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมกินนมน้อยประมาณสัก 3 เดือนคุณแม่ก็จะเจอว่าลูกเนี่ยเริ่มนอนก่อนตอนกลางวันนะคะได้เพิ่มมากขึ้นแล้ว แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะลูกค่ะจะมีความที่ กินนมลดน้อยลงหมายถึงว่าเด็กประมาณสัก3เดือน4เดือน5เดือนขึ้นไปเนี่ยค่ะเขาจะมีความที่เขาทำอะไรได้เพิ่มมากขึ้นไม่ใช่ทารกแรกเกิดที่จะมาแค่บอกว่าชันคอแล้วก็หลับตาปิดๆเด็กบางคน2เดือน3เดือนเป็นไงคะพลิกคว่ำพลิกหงายได้นะคะใช้มือดันอกพ้นพื้นได้นะคะแล้วเขารู้สึกว่าตื่นเต้นกับพัฒนาการที่เขาทำได้เกิดมาฉันไม่เคยทำได้นี่ฉันก็อยากทำอยากทำฝึกอยู่นั่นแหละลูกบางคนคว่ำคว่ำคว่ำอยู่นั่นแหละนะคะแล้วก็ในส่วนของการที่เขากำลังตื่นเต้นกำลังเรียนรู้โลกกว้างนะคะเขาจะมีความที่บอกว่ากินนมลดน้อยลงนะคะและก็จะนอนลดน้อยลงคือในส่วนของตรงนี้ค่ะคือด้วยที่ว่าเขาอะค่ะกำลังสนใจสิ่งอื่นนะคะแล้วขณะเดียวกันคือเขาก็เลยอยากจะทำสิ่งนั้นๆค่ะมากกว่าการกินนมแล้วก็เขาอาจจะมีความที่แบบสนใจเสียงสิ่งอย่างอื่นรอบข้างมากกว่าการกินนมคุณแม่สังเกตเวลาที่คุณแม่เอาลูกดูดเต้าได้ยินเสียงอะไรเขาจะหันขวับแล้วก็ไม่กินนมต่อเลยนะคะหรือว่าจะดูดแป๊บๆแล้วก็ไม่กินต่อจนท่านทำให้คุณแม่ค่ะรู้สึกกังวลว่าลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมกินนมน้อยนะคะเนาะในส่วนของตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะเด็กในวัยนี้ค่ะประมาณสัก3เดือน4เดือน5เดือน6เดือนขึ้นไปนะคะโดยเฉพาะแบบ4เดือนขึ้นไปลูกเราอะค่ะจะมีการเจริญเติบโตนะคะที่ถือว่าใช้เมตาบอลิซึมของร่างกายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะน้ำหนักตัวลูกอาจจะไม่ได้พุ่งมากแล้วนะ4เดือนเนี่ยน้ำหนักตัวลูกค่ะจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยแค่เดือนละประมาณ 4-5 ขีด นะคะและอัตราการเผาผลาญลูกคือเยอะมากเลยเพราะว่าลูกจะต้องใช้ energy ในการที่แบบต้องเติบโตเพราะฉะนั้นคือลูกก็เลยจะแบบบวกกับการที่แบบกินนมก็กินพอประทังคือหมายถึงว่ากินอ่ะพอประทังให้ฉันแบบไม่หิวและฉันสามารถที่จะเล่นต่อได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นลูกที่อายุ4เดือนคุณแม่ก็เลยจะเจอว่าลูกกินนมลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดหรือเวลาที่กินก็คือรีบๆกินอ่ะกินเสร็จปุ๊บนะคะได้ยินเสียงอะไรคือคายไม่เอาแล้วไม่ได้ดูดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาที่เอานอนก็เอานอนยากและขณะเดียวกันเวลาที่เอานอนก็แบบโอ้โหหลับหูหลับตากว่าจะนอนนอนก็นอนแป๊บเดียวแล้วก็ตื่นมาก็เล่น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  ซึ่งถ้าลูกของคุณแม่นะคะ4เดือนขึ้นไปนะคะ4-5 เดือน6เดือนขึ้นไปเจอว่าลูกกินนมน้อยหรือว่าลูกนอนน้อยแต่โดยรวมทั่วไปอะค่ะน้องยังคงร่าเริงสดชื่นแจ่มใสไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยอะไรใดๆและน้ำหนักตัวก็คือยังคงขึ้นดีและนมที่ลูกกินนะคะก็คืออย่างน้อยๆเนี่ย15 ออนถึงว่า20 ออนขึ้นอันนี้คือโอเครับได้นะมันเกิดขึ้นได้ในช่วงวัยนี้ถ้าลูกของคุณแม่กินน้อยนอนน้อยแต่โดยรวมคือดูดีน้ำหนักตัวดีตัวสวยร่าเริงสดชื่นแจ่มใสอันเนี้ยไม่ซีเรียสแต่ถ้ากลับกันถ้าลูกของคุณแม่นะคะอายุ4เดือน5เดือน6เดือนขึ้นไปแต่กินนมน้อยนอนน้อยร้องไห้งอแงท้องอืดน้ำหนักตัวลดอันนั้นคือป่วยแบบเนี้ยจะต้องพาน้องค่ะหาหมอเพื่อหาสาเหตุของการที่ทำไมถึงเป็นแบบนี้โอเคไหมคะ จบนะคะ